และตอนนี้พวกนั้นจะลักพาตัวทอยชิก้าไป
ฉันก็ว่าอยู่ทอยชิก้าหายไปไหน
เราต้องไปช่วยเธอ
พวกนาย
เกิดอะไรขึ้นทอยชิก้า
ฉันโดนกระต่ายน้อยตัวหนึ่งจับไป มันบอกว่ามันชื่อสปริงแทร็ป
หมอนั่นแหละที่ฉันกำลังจะบอก
เธอเป็นใครน่ะ
ทอยชิก้า คนนี้คือแมงเกิล เธอเป็นลูกสมุนของไนท์แมร์เฟรดดี้ แต่เธอหนีออกมา
งั้นเหรอ
ไนท์แมร์เฟรดดี้เป็นหัวหน้าของพวกที่จับเธอไปด้วยน่ะ
ฮะ อย่างนี้ยายนั่นก็ไว้ใจไม่ได้สิ เราจะฆ่าเธอ
อย่าทำร้ายเธอนะ เธอไว้ใจได้
รู้ได้ไงว่ายี่นี่ไว้ใจได้อะ
ฉันเชื่อใจเธอ ฉันเชื่อว่าแมงเกิลไว้ใจได้
ไว้ใจฉันเถอะ ฉันจะมาบอกเรื่องสำคัญเกี่ยวกับพวกไนท์แมร์เฟรดดี้
งั้นช่วยเล่าต่อเลยครับ
ได้ ไนท์แมร์เฟรดดี้มันกำลังจะวางแผนจะเอาตัวทอยชิก้าไป ถ้าไนท์แมร์เฟรดดี้เอาตัวทอยชิก้าไปได้ มันอาจจะสะกดจิตทอยชิก้าให้เป็นพวกของมัน มันจะสั่งให้ทอยชิก้าปลุกเพื่อนๆของพวกมันขึ้นมา
งั้นเหรอ
ใช่ ฉันเลยต้องหนีออกมาไงล่ะ เพราะฉันรู้ว่ามันผิด
ดีแล้วแหละที่เธอหนีออกมา
แต่ฉันไม่ไว้ใจเธออะ ฉันก็ยังไม่เชื่อเธอร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ
เธอจะเชื่อฉันหรือไม่เชื่อมันก็แล้วแต่เธอนะ
เอาละตอนนี้ฉันว่า
ให้แมงเกิล เธออยู่ที่นี่ตามสบายเลยนะ
ขอบคุณนะ
แล้วไอ้เจ้าไนท์แมร์เฟรดดี้ให้เธอทำอะไรบ้าง
มันให้ฉันไปจัดการพวกเด็กๆแต่ละคนเพื่อให้พวกเขาเจอกับฝันร้าย เมื่อเด็กๆพวกนั้นฝันร้าย ไนท์แมร์เฟรดดี้จะมีพลังมากขึ้น
แบบนี้ก็แย่สำหรับเด็กๆพวกนั้นมากเลยสินะ
นายก็น่าจะเห็นเรื่องเด็กๆที่หายตัวไปนะ นั่นแหละพวกเขาหายไปเข้าไปในโลกฝันร้าย
ก็ได้ยินมาบ้าง แล้วเราจะช่วยพวกเขายังไงล่ะ
อันนั้นฉันก็ไม่รู้ เดี๋ยวฉันมานะ เฮ้ยทอยชิก้า
มีอะไร
ฉันอยากจะคุยด้วยได้ไหม
แล้วแต่เธอสิ
นี่เธอน่ะมีคนที่ชอบไหมอ่ะ
ก็มีอ่ะ
ใครเหรอ
ทอยบอนนี่น่ะ
งั้นเหรอ
เธอล่ะชอบใคร
อืม ไมไม่มีหรอก
งั้นเหรอ
แล้วเธออยากฟังเรื่องราวของฉันไหม
ก็เล่ามาสิ
ตอนที่ฉันอยู่กับไนท์แมร์เฟรดดี้ฉันไม่มีความสุขเลย รู้สึกอย่างเดียวคือรู้สึกผิดที่ฉันทำร้ายพวกเด็กๆ
เธอทำอะไรเหรอ
ฉันดึงพวกเขาเข้าไปในโลกฝันร้าย
งั้นเหรอ เธอก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยนี่ เออ ไปหาคนอื่นกันเถอะ
เอาล่ะลูกๆของข้าถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้วจะไปเอาทอยชิก้ามาให้ได้ <laughs>
ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวขอฟังผมบ่นนิดนึงเนาะ คือผมจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมผมถึงหายไปนานเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือทำไมคลิปนี้มันถึงสั้นจัง อย่างแรกก็คือที่ผมหายไปนานเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะรู้เนาะ ผมไปทำเกม What the Fuck จนเสร็จก็ตอนนี้ตัวเต็มปล่อยออกมาแล้ว สามารถไปเล่นได้เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพวกเออพี่นิวพี่แบงค์เนาะที่เอาเกมผมไปเล่นแล้ว แล้วก็อย่างที่สองก็คือคลิปนี้ทำไมมันมันมันสั้นเหลือเกิน คือ ปัญหามันอยู่ที่ว่าคือผมอ่านบทเนี่ย แล้วผมก็นั่งทำตามบทไปเรื่อยๆปุ๊บ พอดีบทเนี่ยตั้งแต่ผมอ่านมาเนี่ย ใครส่งไลน์มา โอเค ไอ้บทที่ผมอ่านไปเนี่ย ก็คือบทมันยังแหม่งๆอยู่อะคือมันยังไม่เป็นรูปเป็นรอยอะมันคือแบบตัวนู้นไปคุยกับตัวนู้นนะตัวนี้ไปคุยกับตัวนี้อะไรไม่รู้ มันคือแบบมันยังไม่มีพล็อตเรื่องหลักอะซึ่งมันดูเคว้งๆอะใช่ไหมผมก็เลยตัดสินใจว่าตอนต่อไปเนี่ยผมจะเขียนบทเองละ แล้วก็เออผมจะพยายามให้เนื้อเรื่องมันเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น แล้วก็รวมตัวละครให้มันแบบดูมีสาระมากขึ้นเนาะ ก็มันจะมีเมนเนื้อเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนต่อไปเนี่ยผมจะใส่พวกฉากพวกแอคชั่นต่อสู้ยิงพลังถ้าทำได้นะ แล้วก็ใส่พวกเนื้อเรื่องให้มันดู เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะ ก็ขอขอบคุณ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ ก็ตอนนี้อาจจะแค่ สามสี่ นาทีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ คือผมยังอ่านพล็อตแล้วมันยังมันยังมันยังมั่วๆอยู่ ก็ผมว่าจะตอนต่อไปเนี่ยจะพยายามแก้ แล้วก็สำหรับคลิปเนี่ย ผมว่าจะลง ผมว่าจะทำประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเนาะ ก็ถ้าหลายคนบอกว่าเออมันช้าจังเลยอยากแบบกดดูแล้วก็นอนกินข้าวดูสิบนาทีอะไรอย่างนี้ คือบอกกันเลยว่าทำแอนิเมชันเนี่ยไม่ใช่แบบอืม นั่งเบ่งแล้วมันจะออกมาจากตูดนะคือมันต้องมานั่ง animate แล้วถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยแล้วคือคนดูเยอะด้วยไงแล้วถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยก็คือผลงานมันจะไร้คุณภาพใช่ไหมเราต้องพยายามทำให้แบบมันเนียนให้มันขยับดูดีก็ช็อตนึงผมนั่งทำอยู่ประมาณสิบนาทีอ่ะก็วันนึงผมได้แค่ช็อตนึงอ่ะช็อตนึงก็ได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำสักสิบนาทีอ่ะผมอาจจะใช้เวลาทำสักสิบวันอะไรเงี้ยซึ่งหลายคนก็จะบ่นว่าเออทำไมมันช้าจังอะไรงี้เนาะก็ผมจะพยายาม ทำให้เร็วที่สุดเนาะแล้วก็ถ้าขออภัยด้วยถ้าตอนมันสั้นไปเนาะเพราะว่าเออมันมันทำยากจริงๆเนาะก็ขอให้เข้าใจกันด้วยก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยล่ะก็จะมีคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะมีพวกคลิปเพลงซีรีส์อะไรพวกนี้สลับกันไปด้วยแล้วก็ มีคลิปฮาๆนะก็เดี๋ยวรอผมคิดอะไรได้ก็ผมว่าผมก็จะมาทำส่วนเกม What the Fuck ภาคสองเนี่ยตอนนี้กำลังออกแบบตัวเกมอยู่นะก็ อ่าอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือตอนนี้ผมไปทำงานกับค่ายเกม เออเป็นไปสร้างเกมเนาะก็ไม่บอกแล้วกันเกมอะไรแต่เร็วๆนี้จะวางขายบน Steam แล้วแล้วก็เออผมก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่หายหัวไปเลยก็ช่วงนี้จะค่อยๆกลับมาลงคลิปละโอเคครับขอขอบคุณที่เออรับชมจนจบนะครับก็อืมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยอ่ะแล้วก็สำหรับเพลงเก่าๆที่ผมเคยลบคลิปไว้ตอนนู้นน่ะก็เขาแบนผมประมาณสามเดือนก็เดี๋ยวรอมันหมดแบนก่อนผมจะพยายามปล่อยคลิปกลับมาละก็ขอให้เราขอให้ทุกคนสนุกไปกับมันเนาะโอเคครับขอขอบคุณที่นั่งฟังผมบ่นครับบายแจ้